สวัสดีครับ มื้อนี้เขาดงพี่น้องหาเก็บเห็ด พ่อละครับเห็ดปวก คือดอกน้อยแต่ครับ เห็ดปวกหยังพี่น้องนี่ ดอกน้อยครับ นี่ครับ ทั้งนี้อีกครับ ทั้งนี้อีกครับ ดอกบัวใหญ่พี่น้องออกย้ายไปเรื่อยๆเห็ดปวกจิกย้ายคือครับ ขายาวบ่ ขากับบ่ค่อยยาวครับนี่ ไปครับเก็บไปเรื่อยๆครับ หานหมาน มาสวยพี่น้องนี่ ครับผม พออีกแล้วพี่น้อง นี่ครับ มองนี่จูบนะครับนี่ นี่ครับ ยังจูบอยู่ครับ บานแล้วก็มี โอ้หมานแล้วพี่น้องหมานแล้วหมานแล้ว ดูซิจะขายาวไหม อืม พี่น้อง โอ้ขายาวอยู่ครับงามอยู่ ดอกน้อยแต่ว่าก็งามอยู่ครับผมหมานแล้วครับผม